เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเดือนแก้วกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมลูกโป่งอันนี้ไง แต่ว่า จิ๊บซื้อไปยูฮู มันไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาของก่อนนะ ได้เลย เฮ้ยเพื่อนเข้าด้วยดิเข้าด้วย เข้าด้วยเข้าด้วยเขาขอเข้าด้วย เขาจะอยู่ด้วยเพื่อน บอกแล้วไม่ฟังบอกแล้วไม่ฟังบอกแล้ว จะติดตามแกเพื่อน ไม่มีใครเชื่อใจเราว้าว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 เพื่อนปิวเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะขอไปด้วย เออช่างมัน ไม่ไปก็ไม่ให้ไปแล้ว เออว้าวก็ด่าใจดีดี กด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  โอ้ดูดิดูดิ เหมือนบ้านลอยฟ้าเลยว้ายจะจมอยู่แล้ว ลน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  จ้า ตอนนี้เรากำลังจะไป ที่ที่ดีๆแล้ว ดีตรงไหน นี่แน่นี่แน่ทุกคนเห็นไหม เอาเมาส์ ว้ายเราจมเราจม ตอนนี้เราจะตกแบบรัวๆเลย ตอนนี้เราคลิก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  เนี่ยความคิดของเรานะ อยู่ไหนเนี่ยทุกคนตัวเราเอียง ว้าวแบบพังโอ้โหไม่เอา อยากเอาไหนเนี่ยประตูทางเข้าประตูทางออกอยู่ได้ ว้าวจะเสียดี ตอนนี้เราจะ ปั๊ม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  ทุกคนช่วยด้วย เรากับหัวกับหางหมดเลยเนี่ย แบบบั๊กเปล่า <laughs> ไม่น่าจะบั๊กละมั้ง ตอนนี้เราก็จะขี่ เอือดอ้วกตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนดูดิเห็นไหม เนี่ยว้าวฉันจมไปด้วยลูกโป่ง โอ้ตอนนี้ลูกโป่งมันตกรัวๆเลยแตกรัวๆไม่ใช่เหรอ ขอดูข้างบนหน่อยสิ จะสไลด์ <laughs> ทุกคน <laughs> ไว้ไว้ไว้อย่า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 อาตา ให้ตายเถอะ ขออยู่หน่อยสิ ให้ตาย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  say goodbye แล้วจ้า กดหยุดไม่ทันอ่ะ เกือบไปแล้วไม่ล่ะเรา เว้ย ขอขี่รถหน่อยนะ มันต้องอย่างนี้สิถึงจะเรียกได้นะ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ให้ รถฉันเนี่ย ความเร็ว เราไม่รู้แหละพวงมาลัยพวงมาลัย ดีกว่าบ้านนะทากาวตาช้างติดตูดให้ดู เอาความเร็วหน่อยไม่ได้ไงตอนนี้ ถ้าเอาจริงๆถ้ามุมแล้วก็ <sighs> ชิวชิวอุ๊ยอุ๊ยตายแล้วไปแล้วกูโหทุกคนดูดิ รถกับหัวกับหางหมดเลย ไปทางนี้ฉันจะไปทางนี้ โอ้อย่าสิฉันขอร้อง ความเร็วให้มันเพิ่มหน่อยไม่ได้หรือไง ไหนดูสิ ตอนนี้กดรัวๆรัวๆรัวๆตรงนี้ตรงนี้ แบบนี้แหละ แบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้น มันไม่ให้เหลือสีขาวได้วะเนี่ย ตอนนี้ฉันขึ้นมาได้ถึง <coughs> ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เราจะเล่นให้ถึง โอ้ตอนกี้บ้านไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้เราเอารถมันจะได้หรือไง แค่นี้เราก็ต้องรอ รอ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  รอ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  ทุกคนเราเห็นรถและไม่ใช่ ใครวะ ตรงไหนข้างหน้าทุกคนเห็นไหม ทุกคนช่วยเฮาด้วย โอ้ยกลับหัวกลับหางทำไมวะ โอ้ยลูกโป่งสีฟ้าอีก มันต้องอย่างนี้สิ ทุกคนรู้สึกว่า โอ้ยเรายังไม่ได้ติดลูกโป่งเลย เรารู้แล้วนี่ไงหัวมันมา ตอนนี้เราจะกดคลิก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  ตอนนี้10,200ก็ ตอนนี้เราคลิกรัวๆนะจากที่เราเขาไปคลิก ยา ถ้าอยากได้เรือล่ะถ้า แต่นี่เราใกล้ถึงเส้นชัยเลย เส้นชัยจะมีอะไร ไหนไหม อันนี้คืออะไร ขอดูคอมเมนต์หน่อยละกันไม่มี โอเคเซกูตาย นี่แน่ ไปเร็ว ฉันรอแกอยู่ ตารถก็ต้องจำเป็นนะ เราจะให้ถึง100,000เลยเหรอ ว่า1 ล้าน ตอนนี้เราคลิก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  คลิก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  ตอนนี้แวะเขาอยู่ข้างล่างแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปถึงเส้น อะไรเส้นชัย ว้าวตอนนี้เราสูงมากเลย เราไม่เห็นได้อะไรเลยทุกคน นี่คืออะไร จุบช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 ุบ ชุบเราจะรอให้ลูกโป่งหมดก่อนนะกัน คาเฟ่ คาเฟ่ โอ้ยช้าจังนะ น่าจะมี EP 2นะคะ นี่คือรถของเรา ลูกโป่งแตกป่องแตกปังเลย มันยังไม่หมดไม่ใช่หรอเนี่ย ถ้ามันหมดเดี๋ยวมันร่วงข้างล่าง ชึบชึบ ตรงนี้ฉันจะเพิ่มไข่กับกัน เอาข้างหลังหน่อยสิ ทุกคนคะเรามีอะไรจะบอก วันที่8เดือน เมษายนพ.ศ. 2020อะไรนะคะ วันนี้เลยค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันที่เท่าไหร่ทุกคนคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เขาว่า เขาว่าอันเนี้ย มันจะมีหลุมดำแบบไหนไม่รู้อะ เราไฟฟ้ามันจะใช้ไม่ได้อะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณอยากจะรู้ก็คุณก็ search ว่า วันที่8 เมษายน 2024 จะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เรา search ไปแล้วค่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จำไม่ได้ ขอให้ทุกคน search แล้วกันนะ อันนี้เรายังไม่ได้หาข้อมูล แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ไม่ได้พูดมาก คุณดูดิ เห็นไหมเร็วเร็ว เนี่ย ตอนนี้เราคลิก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 ตอนนี้เราคลิกพร้อมเลย พร้อมเรืออะไรอ่ะ ตอนนี้เราก็คลิกรัวรัว เมืองกับช้าเป็นสวรรค์ ขอเจอให้มันถึง400ก่อน เฮ้ย จะได้33โชคดี โอ้ยเร็วๆคนเขาจะหลับจะนอนเนี่ย โอ้ยอย่ามาซุกสักเขาดิ เราจะถึงเส้นชัยเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะพูดว่า คลิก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  คลิกดี
ไม่โดนแม่เหรอ
คลิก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  คลิก ตอนนี้เราก็สูงมากเลย ทุกคนมันมีคนมาแซงเราแล้ว เขาไม่ยอมให้คนแซงเราเลย แต่คิดว่าฉันจะเว้นแล้วกัน